สวัสดีครับ ร้าน KSS WATSADU นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับ สกรูไดร์วอลว์ นะฮะ โดยที่ทางร้านเนี่ย จะมีสินค้าอยู่ ห้า ขนาดครับ โดยตัวแรกจะเป็นขนาด หก นิ้วคูณสามส่วนสี่นะครับ หรือว่าขนาด สิบเก้า มิลนะครับ ขนาดที่สองเนี่ย ขนาดหกคูณหนึ่งนิ้วครับ หรือ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ขนาดที่สามคือหกคูณหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่นะฮะ หรือขนาด สามสิบสอง มิลลิเมตรครับ ขนาดที่สี่คือหกคูณหนึ่ง หนึ่งส่วนสองนะครับ หรือ สามสิบแปด มิลลิเมตรครับผม นี่นะครับ และขนาดสุดท้ายคือหกคูณสองนิ้วครับ โดยตัวสกรูรุ่นนี้เนี่ยจะมีสีดำสนิทนะฮะ และมีความแข็งแข็งแรงทนทานสูงมาก ลูกค้าสามารถนำไปยึดจับวัสดุต่างๆได้ อย่างมั่นใจนะครับ นี่นะฮะ โอเค วันนี้ KSS WATSADU ขอบคุณมากครับ